สวัสดีครับ นั่งเฝ้าร้าน ช่วงปิดเทอม แล้วก็เนี่ยสำคัญ อันนี้จะเป็นแผนการเรียนรู้สำหรับเทอมหน้านะครับ เตรียมไว้คนละสองแผน แล้วก็อันนี้แผนเรียกว่าแผน พี บี แอล Problem Based Learning แล้วก็แผนจิตศึกษาเสร็จไปแล้ว สิบห้า แผนแต่ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ก็ปรับไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะสมบูรณ์ เดี๋ยวจะกลับบ้านเดินทางไปที่สุรินทร์ไปทำบุญกฐินที่บ้านมีงานมีกฐินนะครับ ก็เลยต้องรีบเตรียมให้เสร็จ กลับมาก็จะเปิดเทอมให้คุณครูไปเตรียมงานที่โรงเรียนนะครับ เตรียมห้องเรียน เตรียม เห็นบอกว่าวันที่ ยี่สิบเก้า นี้จะต้องมีไปร่วมงานที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วนะครับ พอดีทางหน่วยงานได้เชิญโรงเรียนไปร่วมกิจกรรมนะครับ สำหรับโรงเรียนที่ได้เปลี่ยนเขาเรียกว่าหลักสูตรนะครับ หลักสูตรปีการศึกษาสองพัน หลักสูตรสองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งโรงเรียนของที่ที่ผมอยู่ก็ได้เข้าร่วม แล้วก็ได้อยู่ในกลุ่มของโรงเรียนกลุ่มวิจัยนะครับ มันจะมีสองกลุ่ม กลุ่มที่สมัครใจกับกลุ่มวิจัย